ร้อนฉ่าไฟลุก โมอมีนาสวมเดรสแหวกสูงเพ้นเกร็ดงูรับปีมะเส็ง เดินหน้าสาดความแซ่บต่อเนื่องสำหรับโมอมีนาที่ล่าสุดได้แชร์ภาพโชว์หุ่นเพรียวบางและขาเรียวสวย ในชุดเดรสเกาะอกเข้ารูปสุดเซ็กซี่ ต้อนรับปีใหม่ อมีนาพินิจเกิดวันที่ สาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชื่อเล่นโมเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย เป็นที่รู้จักจากบทบาทคิตตี้จากซีรีส์เรื่องไวร้ายเฟรชชี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เริ่มเข้าสู่วงการครั้งแรกจากการแคสโฆษณาในช่วงอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี และได้เริ่มถ่ายโฆษณาทางทีวีในหลายๆตัว จนได้มีโอกาสพบกับฝ่ายแคสติ้งของบริษัท อาร์ เอส ในคอนเสิร์ตของปานธนพรจึงชักชวนอมีนามาเรียนร้องเพลง และถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลลีเบอรี่แต่เธอไม่ได้อยากเป็นนักร้องจนกระทั่งอมีนาได้ไปแคสงานทางฝ่ายละคร หลังจากนั้นจึงได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ อาร์ เอส มีผลงานละครเรื่องแรกในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คือเรื่องไวร้ายเฟรชชี่รับบทเป็นคิตตี้ ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม อมีนาได้เซ็นสัญญากับทาง อาร์ เอส ห้า ปีด้วยกันมีผลงานละครโทรทัศน์ได้แก่เรื่องหน้ากากขนนก ออกอากาศทางช่องสาม รักบานฉ่ำ ออกอากาศทางช่องสาม และละครเรื่องเพื่อนแซบสี่คูณสี่ ออกอากาศทางช่องเก้าเป็นต้น และมีผลงานภาพยนตร์เรื่องคลับซ่าปิดตำรา หลังจากเธอหมดสัญญากับทาง อาร์ เอส อมีนาก็ได้ไปแคสติ้งละครกับทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ดถึงสอง ครั้ง จนได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดในระยะเวลา ห้า ปี และได้มีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง คือเรื่องคุณหนูเทวดา ซึ่งเธอรับบทเป็นสาวเรียบร้อยอมีนาเคยสัมภาษณ์ในหลายๆรายการว่าเธอชอบบทบาทนางร้ายมากกว่าบทนางเอก และหลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนบทบาทส่วนมากรับแต่บทนางร้าย การศึกษาระดับชั้นประถมจนถึงระดับชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา การศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนโยนออฟอาร์คเทคโนโลยี การศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ เอกบริหารงานสำนักงานมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โมอมีนา เรียกได้ว่าเป็นคนบันเทิงสาวที่เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นกันเลยทีเดียว โดยเธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้น โดยเริ่มจากการเป็นนักแสดงในสังกัด อาร์ เอส และมีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์แนววัยรุ่นอย่าง ไวร้ายเฟรชชี่และคลับซ่าปิดตำราแสบหลังจากที่เธอหมดสัญญากับทาง อาร์ เอส เธอก็ได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เธอได้เข้ามาอยู่ในสังกัดช่องเจ็ดแล้ว เธอก็เรียกว่ามีผลงานละครให้แฟนๆได้ติดตามทุกปีตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมา โดยเธอมีผลงานละครอย่างน้อยปีละสองเรื่องเป็นอย่างต่ำ และนอกจากนั้นเธอยังเคยได้รับรางวัล รางวัลดาวเมขลาสาขานางร้ายมากฝีมือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย